อืม พอได้พอได้ โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนมิถุนายนนั่นเองนะ ก็ ไม่หายไปหลายวันเลยนะ เพราะว่าบอกตรงๆอะลงไม่ผ่านชั้นสองอะ <laughs> มาดูกันนะ ชั้นสองเนี่ยตอนแรกคิดว่าเฮ้ยชิวๆละ บอสก็ออมืดใช่ไหม ตัวแบบลูกน้องในห้องบอสก็เหมือนเดิม มอนในห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองก็เหมือนเดิม ที่ไหนได้นะ เงื่อนไขใหม่อะโคตรยากเลยชั้นเนี่ย ก็เลย ติดชั้นเนี่ยอยู่ประมาณ สามสี่ วันได้นะฮะ ก็เลยหายไปหลายวันเลย ก็สำหรับชั้นนี้นะครับ เงื่อนไขการทำสามดาวเนี่ย คือภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์เพิ่มลดเกจโจมตีนะ ก็คือเรา ไม่สามารถเล่นเกจได้ ไม่สามารถลดเกจได้ เพราะฉะนั้นแวมไฟคาวเกิลเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะสำหรับชั้นนี้นะครับ ก็ แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งคือภูมิคุ้มกันหนึ่ง turn เมื่อเริ่มการต่อสู้ก็คือเหมือนรุนวิวนั่นแหละฮะ อ่า เพราะฉะนั้น เดี๋ยวตัวที่เราจะใช้เนี่ย มันก็จะต้องเปลี่ยนไปนะฮะ แล้วก็ห้องที่สองเนี่ยมีคิงมืดสามตัวด้วย ซึ่งไอ้ห้องคิงมืดเนี่ย เดิมๆแม่งก็ยากอยู่แล้ว คราวนี้มีวิวอีก ลดเกรดมันก็ไม่ได้อีก คราวนี้แบบโคตรมหาหินเลยอะห้องที่สองอะ เพราะว่าเราใส่ debuff มันก็ยากนะฮะ แล้วมันก็ตีแรงด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนห้องที่หนึ่งก็มีอีฟิตมืดใช่ไหม ซึ่งอีฟิตมืดเนี่ย passive มัน ไปโดนเงื่อนไขไอ้ตัวเนี่ยไอ้เงื่อนไขบรรทัดแรกอะ มันก็ไม่เด้งเกรดตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอีฟิตมืด ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะสำหรับห้องที่หนึ่ง แต่ก็ต้องฆ่ามันก่อนเหมือนเดิมนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวที่ใช้กันนะ ตัวที่ใช้ตัวแรกเป็น ในเมื่อ มันลดเกรดไม่ได้ นะครับ ก็ใช้ผัวมืดแทน นะฮะ อ่าคิงลมไม่ต้องใช้นะ ใช้เป็นโฮมูลมืดนะครับ อ่าตรงนี้ใช้เป็นโฮมูลมืด กิฟฟอนไฟใช้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ไม่ต้องนะ อ่าจำไม่ได้แล้วว่าใช้ตัวไหนวะ <laughs> เดี๋ยวอ่าต้องมีโลบัฟตัวหนึ่งอ่าเป็นนี่นี่ก็ได้ อ่าขุยไฟก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นโลบัฟตัวอื่นก็ได้เอาชัวร์ๆก็ โพลาลมอะ อ่าต้องมีโลบัฟตัวหนึ่ง มีผัวมืดมี โฮมูลมืดนะครับแล้วก็มีกิฟฟอนไฟอ่ะเพราะยังไงเราก็ ยัง slow ได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น น่าจะพลาดินแสงนะที่ผมใช้ตอนนั้น อ๋อ นึกออกแล้ว ผมไม่ได้ใช้ขุยไฟ ผมใช้นี่ ผมใช้ไพ่ไฟนะครับ เพราะว่าเวลามันลบ buff ออกไปเนี่ย ไอ้ท่าสามเนี่ย มันไม่ได้ไม่ได้มีแค่ลบ buff อย่างเดียวนะครับ มันมีโอกาสการ stun ด้วยนะครับ ก็เลยใช้เป็นไพ่ไฟนะครับ แล้วก็ตัวไพ่ไฟเนี่ยยังช่วยหักดาบได้ด้วยนะฮะ ก็ อืม ก็ก็ใช้เป็นแบบนี้ ส่วนตัวสุดท้ายผมนึกออกแล้ว ใช้ร่มน้ำนะครับ เพราะว่าไอ้ passive ของคิงมืดเนี่ย มันทำให้ติด debuff แบบโคตรยากอะแล้วมันมีสามตัว ไอ้ห้องที่สองอะผมเลยต้องใช้ร่มน้ำไง เพราะว่าร่มน้ำอะมันเกราะแตกกับ slow สาม hit ซึ่งถ้าเราสามารถแปะ slow ในห้องที่สองได้เนี่ย เราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีก็อาใช้เป็นอ่ะร่มไฟได้ร่มลมอ่ะร่มลมก็ได้นะร่มลมมีลดเกจนะครับ ก็จะใช้เป็นอ่ะต้องบอกว่าแนวคิดการลงชั้นนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะสำหรับสามดาวก็จะสามารถผ่านได้นะครับมาดู rune แต่ละตัวกัน ตัวนี้นะครับ Violent Will Speed เอช พี เอช พี นะครับ เน้นถึก มีแม่น มี speed ด้วยนะฮะ Clara นะครับ หรือว่าไพ่ไฟนะครับ ก็เป็น อันนี้เป็น Swift Will แบบแบบห่วยๆเลย speed แค่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ขอให้มันออกตัวตัว คือขอให้มันออกตัวแรกมีแม่นเยอะๆ ต้องมีแม่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวลบ buff ไม่ติดนะครับ หรือว่า stun ไม่ติดนะครับ ก็คือ stun ไม่ติดอ่ะไม่เป็นไร แต่ว่าถ้า stun ติดก็จะช่วยได้ในบางจังหวะนะครับอ่ารวมถึงท่าสองด้วยนะฮะ ก็เป็น Swift กับอะไรก็ได้นะ ถ้าเราเอามาใช้แค่ลงไอ้ชั้นเนี่ย ก็เป็น Swift อะไรก็ได้นะครับ speed เอช พี เอช พี ที่สำคัญต้องมีแม่นและออกตัวแรกนะครับสำหรับไพ่ไฟนะฮะอ่าหัวหมุนมืดนะครับ เป็น เอช พี สามช่องเลย เป็น Violent กับอะไรก็ได้ที่ออกตัวสุดท้ายของทีมนะครับจำเป็นต้องออกตัวสุดท้ายนะ Griffon ไฟนะครับ Violent กับ Focus นะครับ Speed Crit Damage เอช พี นะครับ มีแม่นนะครับ ต้องมีแม่นนะ มี Crit Rate มีแม่น ลมน้ำไม่ต้องทำ stat ถึงขนาดนี้นะ นี่พูดทุกคลิปมา อันนี้เป็น Speed Attack เอช พี นะครับมีมีทุกอย่างเลยนะมีเลือด มีมี Attack มี Defense มี Speed มีแม่น มีต้าน มีครบเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันนะครับ อย่างที่บอกฮะ เปลี่ยนเงื่อนไขมาเป็นอย่างเงี้ย เล่นแบบยากแบบยากขึ้นมากอ่ะ อ่ะ มาถึงก็ไล่ไฟนะลบ buff โอ้โห รอบแรกก็เอาแล้ว เอาใหม่ได้ไหม <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ไม่เอาอะ คือถ้ามันมาอย่างเงี้ยเรายังพอจะแก้ตัวได้เงี้ย คือแบบมาถึงมันลบ buff ไม่ติดเลยอะไรเงี้ย ก็เอาใหม่ก็ได้นะ อ่ะ โอเค สองตัวนะ อ่ะแล้วก็เริ่มเล่นได้เลยนะครับ ไอ้ห้องแรกเนี่ยมันยังไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะ อ่ะแล้วก็รีไปเลยฮะ เฮ้ย ตายปะเนี่ย <laughs> เอาใหม่ก็ได้วะ <laughs> เนี่ยบางทีมันต้องลุ้นกับไพ่ไฟเหมือนกันนะ ไพ่ไฟนี่ไม่ใช่ว่าลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ที่ผมเลือกมาใช้อ่ะ เพราะว่ามันลบแล้วสตันได้ไง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตอนเล่นให้มันผ่านอ่ะ มันไม่ขนาดนี้วะ มันก็ลบได้ปกตินะ โอเค อย่างนี้พอเล่นได้ละ ปล่อยให้สองตัวนั้นมันเล่นไปนะ อ่ะ หลับแล้วรีฮะ ก็สเต็ปการเล่นอ่ะเหมือนเดิมนะ ค่ายฟิตมืดก่อนนะครับ เพราะว่าฟิตมืดเนี่ยมันคอยล้าง debuff ให้กับเพื่อนๆนะ แต่ว่าเวลาล้างอ่ะไอ้ passive การเล่นเกรดอ่ะมันไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันจะไปติดเงื่อนไขไอ้ที่ อ่าไอ้เงื่อนไขที่มันไม่สามารถเพิ่มลดเกรดได้อ่ะมันจะไปติดเงื่อนไขอันนั้น นะฮะ มันก็เลย มันก็เลยแบบว่าล้าง debuff แล้วก็ไม่ได้เล่นเกรดให้ตัวเองนะฮะ อ่ะก็ ก็ค่อยๆเล่นไปนะ ค่ายฟิต เน้นค่ายฟิตมืดก่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ ก็คือแล้วแต่เราละ นะอัด debuff ไปเลยฮะ เยอะๆนะ อัด debuff เยอะๆให้มันล้างไม่ทันนะ อัดไปเลยฮะ ตอน เนี่ย ถ้ามันตันห้าตัวอย่างเงี้ย เห็นป่ะ ก็ช่วยได้นะฮะ อ้าวไม่ชี้อีกอ่ะโอเคอีฟิตมืดตายละคราวนี้ก็ ที่เหลือก็คือ ฟรีสไตล์เลยครับว่าเราจะตีตัวไหนก่อนก็ได้ฮะ ก็คือในห้องที่หนึ่งเนี่ยเราบังคับฆ่าแค่อีฟิตมืดตัวเดียวนะฮะที่จะต้องฆ่าเป็นตัวแรกนะครับที่เหลือก็แล้วแต่เราเลยนะ ไอ้ skill สองของผัวมืดเนี่ยไม่ต้องใช้นะเพราะว่า มันลดเกรดไม่ได้อยู่แล้วใช้ไปก็มีแต่ damage ฮะ แน่มีจะขโมย buff ด้วย นะครับใช้ไปมันก็มีแต่ damage นะ skill นี้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ฮะ ตันมัน เห็นไหมมันก็จะช่วยได้ในบางจังหวะนะก็ช่วยหยุด ช่วยหยุด monster ได้นะครับอ่ะรีไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมไม่ต้องหลับแล้วเพราะว่ามันเหลือสองตัวแล้ว ไม่ต้องหลับก็ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการเล่นห้องแรกนะฮะ ก็ฆ่าไอฟีดมืดก่อนนะที่เหลือฟรีสไตล์นะครับ อ่ะมาที่ห้องที่สองนะครับสำหรับห้องที่สองเนี่ยอย่างที่บอกอะ คิงมืดสามตัวเนี่ยแหละนะทำให้มันเล่นแบบโคตรยากเลยแล้วยิ่งเป็นเงื่อนไขใหม่เนี่ย เราต้องลบ buff มันก่อนด้วยนะครับเพราะนั้นไอเนี่ยเล่นอย่างยากเลยนะห้องเนี่ย น่าจะยากกว่าห้องบอสอีกนะก็ แต่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากอะกดไอเนี่ยไปก่อน ถ้าลบไม่ออกก็เราก็ออกนั่นแหละ อ่ะก็อันนี้ลองสู้ดูก่อนนะเห็นปะ เนี่ยขนาดผมเอาร่มน้ำมา ใส่ debuff สามทีอ่ะมันยังไม่ติดสักทีเลย คือมันจะใส่ debuff ยากมากนะฮะชั้นชั้นเนี่ย อ่ะหลับไปเลยฮะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยรีเอานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยเห็นป่ะบางทีแบบ ถ้าเราใส่ debuff อะไรไม่ติดเลยอ่ะ ก็ กดออกนะ <laughs> อย่างที่บอกอ่ะ อ่ะอันนี้แพ้แล้วนะก็เดี๋ยว ไอ้ห้องเนี้ยมันเป็นห้องแบบว่า อยู่ที่ดวงเราอ่ะเราใส่ติดก็ผ่านอ่ะถ้าแบบเราใส่แล้วมันไปติด passive คิงมืดเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็แพ้ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปที่ห้องบอสเลยนะครับเพราะว่าห้องนี้มันไม่ได้มีอะไรละนอกจากดวงที่แบบเราจะใส่ติดหรือใส่ไม่ติดแค่นั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ห้องบอสกันนะ โอเคครับห้องบอสนะครับก็ ไม่ต้องถามนะว่ารีไปกี่รอบนะล่มไปเกือบสิบรอบอะเพราะว่า กว่าจะผ่านแม่งมาได้เนาะ <laughs> โอเค ก็ลุ้นให้มันลบติดแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องเล่นใหม่นะครับ อืม พอได้พอได้เหลือสองตัวยังพอทนได้นะฮะ อ่ะเราหลับไปเลยนะ อ่ะแล้วก็รี skill มัน ก็เดี๋ยวเราตีบอสเลยนะครับเราก็ค่อยๆเล่นนะ อันนี้ stun ได้ไหม stun ได้นะจะได้ลบ buff มันด้วยนะฮะ กดแตก อ่ะเนี่ยเราก็ ค่อยๆซีซีไปเรื่อยๆแล้วก็ตีแต่บอสนะครับอ่ะทีนี้พอผ่าน turn แรกมาได้แล้วเนี่ยก็จะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหามากแล้ว แล้วก็อมืดเนี่ยมันจะปั่นท่าหนึ่งไม่ได้เกรดนะถึงมันจะตีติดฟรีนะครับด้วย ด้วยเงื่อนไขไอ้ที่มันห้ามเพิ่มเกรดลดเกรดอ่ะ อืมมันก็จะ ทำให้อมืดเนี่ยปั่นแล้วก็ไม่ได้เกรดนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องกังวลมากในจุดนี้นะ ตัน สวย เนี่ยหลับมาเลยฮะ อ่าอันนี้ผมใช้เพื่อที่จะให้ให้สโลตัวอมืดนะครับ โอเคอันนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วน่าจะผ่านแล้วนะ รับโอเคเรียบร้อย เนี่ยค่อยๆเล่นไปครับพอผ่าน turn แรกไปมันก็จะง่ายแล้ว โอเคก็เรียบร้อยสำหรับชั้นที่สองแบบสามดาวนะครับซึ่ง ยากนะครับปรับปรับเงื่อนไขมาใหม่ยากขึ้นประมาณ สามสี่ เท่าอ่ะอืมต้องประมาณแบบนี้เลยนะฮะก็แต่ว่าก็ยังสามารถเก็บสามดาวได้นะก็ โอเคติดไปประมาณ สามถึงห้า วันอ่ะจำไม่ได้แล้วแต่ว่า สามถึงห้า วันเลยนะติดนานมากชั้นนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่ชั้นที่สามนะครับสำหรับชั้นที่สามเนี่ย เป็นบอสตัวใหม่นะครับก็คือตัวตัวเมจธาตุมืดนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ